ครับขออภัยครับพี่น้องครับ <laughs> มันอยู่สู่นะโปรแกรม มันก็นะหายไปนะครับหยุดไปนะครับแป๊บหนึ่ง ครับก็ <coughs> ถือว่านะครับได้สรุปประเด็นไปพอสมควรแล้วนะครับ ก็ อยากจะดูว่าพี่น้องมีคำถามหรือว่ามีความเห็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับจะได้มานั่ง ทบทวนนั่งคุยกัน ขอบคุณนะครับทีมแอดมินนะครับที่ช่วยดูแลพี่น้องนะครับผมเองก็ได้ นะจัดรายการโดยที่บางทีก็ไม่ค่อยได้ดูนะครับว่าพี่น้องว่ายังไงอาจารย์คุณไมราบอกอาจารย์ที่ว่าทำไมจีนช่วยอิตาลีและปากีสถานแต่ไม่ได้ช่วยไทยทั้งที่เจ้าไทยก็ช่วยจีนและรัฐบาลโจรประยุทธ์สู้ฮกจีน คือไทยเราเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งที่จริงๆเราเข้มแข็งนะครับผมว่าจริงๆถ้าบริหารประเทศให้ดีไทยนะเหนือกว่าจีนอีก ประเทศเล็กมันจัดการได้ง่าย นะครับ แล้วชนบทเราวันนี้พัฒนาไปมากกว่าชนบทจีนนะที่อยู่บนดอยบนเขาเยอะนะครับ จีนเนี่ยก็มีหลายเผ่าพันธุ์หลายมณฑลนะ แล้วนะความเหลื่อมล้ำของเขานี่ก็ยังสูงอยู่นะครับแต่ของเราเนี่ยนะ ถ้าผู้นำดีสักอย่างเนี่ยผมว่านะจีนสู้เราไม่ได้หรอกเขาก็ช่วยประเทศที่จำเป็นต้องช่วยประเทศที่เขาวางผลประโยชน์ไว้ได้เยอะ อิตาลีเขาไปวางผลประโยชน์ไว้เยอะนะครับ นะแล้วก็เจอหนักด้วยปากีสถานนี่ก็นะตลาดใหญ่นะเขาก็ไปลงทุนไว้เยอะเพราะก็ต้องช่วยละเพราะถ้ามันพังไปเขาก็พังด้วยนะ แต่ไทยเราเนี่ยมันถือว่าอยู่ในเกณฑ์ช่วยตัวเองนะวันนี้ก็เอายามาแล้วนี่ครับ นะ คุณไมราถามต่ออาจารย์ที่ว่าจีนทดลองยาป้องกันไวรัสในอิตาลีที่อาจจะทดลองไวรัสที่แปรพันธุ์อาจจะทำลายเฉพาะเผ่าพันธุ์หรือเปล่า ปากีสถานเป็นมุสลิมอิตาลีพันธุ์เดียวกับอเมริกา คงเรื่องไม่ได้คงไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะผมไม่เชื่อว่าจีนนะมีถึงจะชั่วร้ายอย่างไรเนี่ยผมไม่คิดว่านี่มันเป็นลักษณะถึงขนาดจะต้องไปลอง เพราะว่าถ้าไปที่อิตาลีเนี่ยเขาไปลงทุนอิตาลีเยอะนะครับ เขาไปลงทุนที่นั่นเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นอุบัติเหตุซะมากกว่านะครับซึ่งความจริงนี่ก็ต้องไปว่ากันนะครับ ยาต้านโควิดนะครับคุณธงชัยบอกว่าเม็ดละ155โอ้ จีนชอบบิดเบือนแบบนี้ผมอยากให้จีนติดทั่วประเทศรอบสองทำทั่วโลกเดือดร้อนแสนสาหัส คือถ้ามันเป็นแล้วเนี่ยคุณกิติชัยครับมัน กระทบไปหมดครับวันนี้ต้องมาช่วยกันจัดการมันแล้วเอาบทเรียน นะ มาประมวลนะในอนาคตเราจะได้ป้องกันและเตรียมการให้ดีขึ้นเพราะต่อไปปัญหานี้มันจะต้องกลับมาอีกนะครับ ที่ดร.คุณ เซกิเร่นะครับที่ดร.บอกว่าเจ้าสัวเห็นวิกฤตเป็นโอกาสนี้ทำไมผมรู้สึกเหมือนจะ ฝึกการเป็นอิลูมินาติยังไงชอบกล นั่นเลย คืออิลูมินาติคือคนที่จะคุมโลกก็ต้องมีความคิดแบบเดียวกันต้องคุม คุมสถานการณ์ได้นะครับคุมอำนาจทางการเมืองการปกครองคุมนโยบายไปล็อบบี้คนที่มีอำนาจสำคัญคุมการเงินการทองคุมปืนคุมนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ต่างกันแล้วครับ คุมโดยตรงที่จะคุมโดยอ้อมนะครับอิลูมินาติเราไม่เห็นหน้าเห็นตาแต่ว่าจริงๆเนี่ยก็มีตัวแทนเขาไปอยู่ในจุดต่างๆแล้วเขาจะสามารถจะดึง นะเหมือนกับปั๊บเป็ดอะดึงสายนะจะให้แสดงอะไรก็ดึงสายให้มันถูกก็เขาทำได้ดังใจ คุณโอเคบอกว่าหน้ากากแอลกอฮอล์ต่างจังหวัดยังไม่กระจายเลย ประชาชนจะเอาอะไรไปป้องกันตัวกันล่ะครับถ้าเราอยู่บ้านนอกมากๆพี่น้องเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปนะใช้แอลกอฮอล์หรือว่าไปใส่หน้ากากหรอกถ้าไม่ได้เข้าไปในเมืองหรือที่ที่มันมีคนที่เราไม่รู้จักนะแล้วมีโอกาสจะเอาโรคไปเพราะเชื้อโรคนี้ผมก็เชื่อว่าถ้าไม่มีคน นักท่องเที่ยวเข้าไปนะครับหรือไม่มีคนที่ไปทำงานในเมืองใหญ่ๆ หรือต่างประเทศแล้วเอามันกลับมาเนี่ยก็ไม่น่าจะมีการติดนะครับ <coughs> คุณ สกพลนะครับผู้นำสากกระเบือนะครับ ตำส้มตำก็ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่านะครับได้ยามาเป็นนายกมาปกครองพวกด็อกเตอร์ก็เป็นได้แค่นี้แหละครับนะ คุณกุ้งเต้นบอกว่าฟังความคิดคุณกะละแมแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะงมงายได้ขนาดนี้ โหนนะครับโหน แล้วก็พวกนี้ก็เชื่อกันจนเป็นตุเป็นตะแล้วครับเพราะว่า ความทะเยอทะยานของมนุษย์เนี่ยอยากไปอยู่ในสังคมไฮโซสังคมไฮโซถ้าจะมีคนนับถือก็ต้องนะ ปีนไปให้สูงที่สุดนะห้อยให้สูงที่สุด ยิ่งมีโอกาสได้นะ ทำอะไรใกล้ชิดก็ยิ่งจะนะทำให้ดูตัวเองดูมีศักดิ์มีศรีมากขึ้น ทั้งที่จริงๆศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยมันไม่ควรจะไปอยู่กับสิ่งนั้นนะครับ เอาละพี่น้องครับใช้เวลามาชั่วโมงน่าจะครึ่งพอดีหรือเปล่าเนี่ยชั่วโมงครึ่ง อ๋อเมื่อกี้มันหายไปนะครับเข้าใจว่านะพี่น้องก็วันนี้ ไม่ทราบว่าคือจริงๆผมยังสนใจว่ามันมีการปิดอะไรหรือไม่ยังไงนะเพราะว่าพี่น้องก็แจ้งมาว่าช่วงหลังเนี่ย มันไม่มีการไปแจ้งเตือนนะครับกด notification ไว้แล้ว แล้วก็ช่องเนี่ยนะพี่น้องเขาก็อยากจะเข้ามาดูว่าช่องเป็นยังไงก็ถ้าไม่เปลี่ยน location นะครับก็ดูไม่ได้นะมันไม่มีการแจ้งเตือนอะไรด้วย ตลาดนัดเงียบเหงามากช่วงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยรัฐบาลควรจะให้มันชัด ให้มันเงียบเหงาไปเลยนะหยุดกันไปเลยนะจำศีลกันไปสัก2สัปดาห์3สัปดาห์ นะครับแล้วก็ จากนั้นก็นะมาเริ่มต้นกันอย่างเข้มแข็งนะครับให้แน่ใจว่าเอาอยู่จริงๆเพราะวันนี้เนี่ย นะครับตัวเลขมันน่ากลัวมากอะ ยาที่เอาออกมาเนี่ยนะครับ ถ้าคนมันติดเยอะก็ไม่ใช่ว่ายาเนี่ยจะกินแล้วมันจะหายได้ทุกคนใช่ไหมครับแล้วก็ถ้ามันติดแล้วนี่เชื้อเข้าตัวแล้วเนี่ยมัน ถ้ามันลามไปหนักเนี่ยนะครับมันอาจจะเอาไม่อยู่แล้วก็ร่างกายมันก็จะเป๋ไปเลยนะอย่างเงี้ย นะ คุณทันธารานะครับอเมริกาไวรัสแพร่กระจายน่ากลัวจนไม่กล้าออกไปไหนแล้วนอกจากเดินเข้าป่าแต่ช่วงนี้ก็ต้องระวังหมีอีกนะครับนะ น่าจะเป็นเพราะคนออกไปจ่าย นะจับจ่ายซื้อของกันมากทุกวันไม่มีการสวมหน้ากากป้องกันไม่มีใครไม่รู้ใครป่วยใครไม่ป่วยอันตรายครับเวลานี้ นะครับ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับชุมชนอยู่ที่ไหนนะเพราะนั้นเนี่ยที่อยู่ในตัวเมืองใหญ่เนี่ยเขาก็ตัดแล้วนะแต่ว่าคนเขาก็ยังนะ มันก็มีคนที่ฉลาดคิดอะนะเฮ้เวลาอย่างเงี้ยช่วงเวลาที่คนคิดว่าอันตรายเนี่ยอาจจะปลอดภัยที่สุดนะบ้านเมืองก็อาจจะสะอาดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะไม่มีใครไปงั้นฉันก็ขอไปเพราะวันนี้ตามชายหาดต่างๆก็มีคนไปนั่งอยู่แต่ว่ามันไม่ นะเขาก็ไม่สุงสิงกันอะไรเงี้ยนะซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นะใช้วิจารณญาณความอันตรายมันไม่ใช่มีทุกที่นะพี่น้องก็อย่าไปกังวลเกินเหตุนะครับถ้าเราอยู่บ้านนอกบ้านนามันไม่มีอะไรที่จะมาเป็นอันตรายเนี่ยเชื้อโรคนี้มันไม่ใช่ว่า มีการเอาไปหว่านในทุกที่อย่างนั้นนะครับคนพามันไปถ้ามันเราดูแล้วไม่มีใครพามาแน่ๆเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นอันตรายเพียงแต่ว่า นะใครที่มันอยู่ในจุดเสี่ยงแล้วเนี่ยก็ต้องรู้ตัว นะครับก็อย่าเอาไปติดนะ ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา ตอนนี้ต่างชื่นชมจีนว่าควบคุมโรคได้แล้วสรรเสริญกันใหญ่ทุกคนเริ่มชะล่าใจหากเป็นจริงแบบดร.ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ความน่ากลัวกำลังจะปะทุอีกครั้งนึกภาพไม่ออกเลย คุณณภัทรนะต้องเตือนไว้ก่อนนะครับคือผมมาเพื่อเตือนให้รู้ไว้ว่าพี่น้องได้อย่าได้ประมาทนะครับอย่าได้ประมาทให้รู้เท่าทัน นะครับ ให้รู้เท่าทันคุณเฮลโลนะครับก็บอกว่ากะละแมน่าจะโหดมากกว่าตามนั้นครับ สังคมไทยเนี่ยพวกนี้มันรู้ว่าแสดงบทไหน นะเลียตรงไหนมันถึงจะดีนะครับ คุณอลิสวันเดอร์บอกอนุทินบอกเมื่อวานนี้ว่าพวกเขาเป็น the best team นะครับประชาชนตัดสินเองครับ คุณกิติชัยบอกว่าหมอรับใช้เผด็จการบอกว่าอีก7วันยอดจะเพิ่มจาก300กว่าจะเป็นพันกว่าทำไมเพิ่มทีเดียวเป็นพันปิดข่าวไม่มิดแล้วนะ วันนี้พูดเหมือนเป็นเรื่องปกตินะครับเดี๋ยวยอดมันจะเพิ่มยอดมันจะเพิ่มงั้นแปลว่าคุณยอมรับสิ ว่าคุณน่ะ ไม่มีความสามารถทำให้มันหยุด หรือนะครับ สองก็คือคุณตั้งใจรู้ว่ามันจะไปแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไป นะ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะตั้งคำถามนะ เพราะว่าเวลามันเป็นอย่างนี้เนี่ยมีคนได้ประโยชน์แน่นอน แล้วก็การได้ประโยชน์เนี่ยเราผมเคยพูดไปบ้างแล้ววันนี้ก็จะไม่พูดนะครับจะไม่พูดอีก นะ จังหวะเวลาสร้างวีรบุรุษนะครับอะไรเงี้ย ซึ่งมันน่ารังเกียจนะครับ ถ้าจะต้องทำให้มันถูกต้องต้องทำแบบนะประเทศอย่างนี่แหละ ตัวอย่างที่ดีสุดคือไต้หวันที่เขาโชคดีมันมีคนไม่ติด นะครับประเทศที่ นะกลุ่มคนที่ผู้นำ ไม่ตระหนักถึงปัญหานะแล้วเชื่อมั่นเหลือเกินแล้วประมาทแล้วไม่โปร่งใสเนี่ย นะครับ มันจะเจ็บหนัก ในยุโรปเนี่ย มันเป็นไปไม่ใช่เพราะผู้นำเขาเนี่ยไม่รู้เท่าทันหรอกแต่เพราะว่าสังคมมันมีความอันตรายตรงนั้นพี่น้อง สังคมที่มันคนไปท่องเที่ยวกันเยอะ แล้วก็ความประมาทก็อาจจะมีตรงที่ว่า นะ ไม่คิดว่ามันจะมาถึงตัวนั่นแหละหนึ่งหรือมาถึงก็ไม่คิดว่ามันจะลามเร็วขนาดนั้น นะครับแล้วจีนก็ปิดเฉพาะที่ เกิดเหตุที่จีนแล้วโลกมารู้เรื่องแล้วฮูรับทราบเนี่ยมันเป็นเดือนติดอยู่ในประเทศจีนก่อนหน้านั้นเป็นเดือนแล้วคนจีนก็ออกไปท่องเที่ยวกันทั่วโลก นะครับ เอาละพี่น้องครับให้คงสมควรแก่เวลาเนาะพี่น้องคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างนะครับ ก็ยังไงก็นะดูแลตัวเองนะครับ รัฐบาลจะว่ายังไงนะพี่น้องนะก็รับฟังข่าวสารเพื่อประกอบการตัดสินใจนะให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่วันนี้การติดพี่น้องดูสิอ่ะ ปิดท้าย เมื่อตอนที่ผมเริ่มจัดรายการเนี่ย เกี่ยวกับโควิดวันที่26มกราคมเนี่ย หมอไทยเริ่มออกมาพูดตั้งแต่วันที่20หลังจากรู้เรื่องว่ามันมีการติดนะ พูดลักษณะนี้ไม่มีอะไรเป็นเหมือนไข้หวัดธรรมดานะเราเนี่ยความเสี่ยงนะแทบไม่มีอะไรเลยต่ำมากนะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้นะและผมก็เตือนมาตลอดเตือนตลอดอย่าให้นะภาพเราเป็นแบบบูฮั่น ไม่อยากเห็นหมอพยาบาลต้องใส่นะเครื่องชุด นะอย่างนั้น นะเหมือนกับในหนัง วันนี้มันเกิดแล้วณเวลานั้นพี่น้องคนไทยเรายังไม่มีใครติด วันที่ผมจัดรายการแรกๆมีแต่ฝรั่งมีแต่คนจีนที่เข้ามาในประเทศไทย วันนี้คนไทยติดไปแล้วเท่าไหร่ มันเริ่มต้นคนขับแท็กซี่ถามว่าคนขับแท็กซี่ถ้าไม่ปล่อยให้นักท่องเที่ยวที่ติดมีโรคแล้วรู้ว่าเขามีโรคอยู่เนี่ย เดินเพ่นพ่านอยู่ในบ้านในเมืองเราเนี่ยมันจะติดอย่างนี้ไหม ถ้าบล็อกประเทศเสียตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย ประชาชนจะต้องมาล้มเจ็บนะ แล้วก็มีความเสี่ยงต่อสุขภาพเนี่ยแล้วการตายเนี่ยนะครับวันนี้อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่นานวันเข้าไปเรื่อยๆนะคนที่ติดแล้วอาจจะไม่รู้ตัวเนี่ย มันก็ไปแพร่เชื้อกันต่อเรื่อยๆวันนี้ก็บอกว่าคุมอยู่ยังอยู่ในขั้นที่2ระดับที่2 นะประกาศ3ก็คือมาตรการเราเนี่ยเข้มข้นแล้วอะไรแล้วเอาละก็ขอให้นะมันออกมาแล้วมันไม่มีคนติดเพิ่มจนกระทั่งนะเกินเขตควบคุมได้แล้วก็นำไปสู่การตายเหมือนประเทศต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะรอดเนี่ยนะผมว่ามันยากนะมันยาก ยกเว้นแต่ว่าพี่น้องเนี่ยตระหนักแล้วนะครับเหมือนพี่น้องที่รู้กันเนี่ยแล้วก็ไม่ประมาท ถ้ามันจะเกิดขึ้นในกรุงเทพนะ จังหวัด ที่มีการท่องเที่ยวนะซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับซึ่งเราก็รู้อยู่ทางภาคใต้ทางภาคตะวันออกนะครับภาคกลางบางจังหวัดแล้วก็ทางเหนือบางจังหวัด ซึ่งพี่น้องที่อยู่ในเขตเหล่านั้นก็ต้องระมัดระวังแล้ววันนี้ปัญหาก็คือว่า นะครับ คนเมืองใหญ่เหล่านี้มันก็มีคนจากจังหวัดต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงเข้าไปทำงานมันไม่มีหรอกว่าจังหวัดใครจังหวัดมันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พี่น้องกลับบ้านกลับช่องไปแล้วลูกหลานก็ส่วนใหญ่ก็ไปเรียนหนังสือหรือว่าไปทำงานในเมืองใหญ่เนี่ย สงกรานต์เนี่ยนะครับก็ปิดล็อกไม่ให้กลับก็ดีแล้วแต่ทีนี้เนี่ย นะ วันข้างหน้าเนี่ยถ้า timing มันผิดนะคิดว่ามันปลอดภัยแล้วอะไรแล้วแล้วก็นักท่องเที่ยวจีนกลับเข้ามาอีกแล้วเนี่ย นะครับมันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะเลี่ยงยากซึ่งก็ต้องจับหูจับตาดูสถานการณ์นะผมก็ไม่อยากจะ มองในแง่ร้ายจนเกินไปแต่ว่าก็ต้องให้พี่น้องได้เข้าใจนะความเป็นไปได้นะแล้วก็ตัวแปรต่างๆที่มันเกี่ยวข้อง นะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เมื่อถึงเวลานั้นมาเนี่ยพี่น้องก็รู้ว่ารัฐบาลนี่เราไว้ใจทั้งหมดไม่ได้หรอกเราฝากชีวิตจิตใจไว้กับเขาไม่ได้ นะครับ นะวันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยต้องทุ่มงบประมาณมาไว้กับการช่วยเหลือพี่น้องพิทักษ์ปกป้องไม่ให้มันเกิดเหตุ นะครับดูเหมือนว่าจงใจให้มันเกิดไปเถอะมันเกิดเหตุ นะวิกฤตเหมือนเป็นวิกฤตเนี่ยมันก็คือโอกาสสำหรับหลายๆภาคส่วนที่เขาจะได้ขายประกันนะครับเฉพาะเนี่ยกวาดเงินเข้าไปเท่าไหร่ไม่รู้ เงินที่เป็นงบส่วนกลางที่จริงต้องเอามาใช้ นะจะเก็บเอาไปให้ใครเก็บเอาไปทำอะไร นี่คือคำถามที่คนไทยก็ต้องถามพรรคฝ่ายค้านก็น่าจะเอาไป นะครับกระทุ้งกันหน่อยนะครับการจะเอาเงินมาช่วยเหลือเนี่ยมันมีหลายด้านนะทั้งเรื่องการป้องกันนะครับจากเรื่องโควิดด้วย การรักษานะครับแล้วก็ยังรวมถึงการเยียวยาในเรื่องของเรื่องปากท้องประชาชน นะครับเรื่องการสร้างฐานสำหรับการจะก้าวต่อไปหลังจากที่ภาวะวิกฤตเนี่ยมันพ้นไปแล้ว นะครับพี่น้องอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้แต่วันนี้ต้องบอกไปว่าอยู่โดยไร้โควิดให้ได้นะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าพี่น้องครับบุญรักษานะครับสวัสดีครับ